รวมกัน
เออ เซลฟี่ก่อน
ยังไม่เซลฟี่
เจมาเซลฟี่รวมกันแล้วกลับอะ
อันนี้
ซีเฟอร์รวมกัน
อยู่ตรงยอด รอดูอะไรนะ
พระอาทิตย์ตกค่ะ
พระอาทิตย์ตกตรงหัวสิงห์
ตรงหัวสิง
ไปไม่ถึงเพราะว่า
อ่ะ อ๋อนี่คลิปวิดีโอ
ไปไม่ถึงเพราะว่า
ไม่มีแรง
ขา
มัน
แบกของ
สั่น
เพราะว่ามันสุดยอดเลยอ่ะ
แพ้เป็นตัวถ่วง ใช่ตอนนี้มันแบบ
มันมืด
ไม่ใช่แพรคนเดียวนะคะ งานนี้นาด้วย
<laughs> เพราะว่า
ออกสรยุทธ์ไหมเนี่ย
อย่างที่บอกว่าลูกหาบไม่มี อัน
อะไร
ดังนั้น
นี้
นะ
แล้ว
ฮะ
สวัสดีค่ะ อะไรของพี่
สวัสดี Socialcam
สวัสดี Socialcam
พี่อยากจะบอกว่าวันนี้ไม่มีลูกหาบ
มานี่แล้ว กิด
ใช่ลูกหาบ
ต้องแหวกเองทุกอย่างเลย
ใช่พี่เจแบกให้ทุกอย่างเลย
ไม่น่าเชื่อเนาะ
ใช่แล้วพี่เจก็
หล่อมาก
รอเลย
หล่อตลอด ในทริปนี้อภิกิจเข้ามาบ้าง
หลุดหน้า
ทริปห
<laughs>
ตาเรา
น้านะคะเราจะไปเจอกันที่
ทริปหน้าจ้างพี่กิตกับพี่เจเป็นลูกหาบ
<laughs> ตอนนี้พี่เจเริ่มชินแล้วกับการเป็นลูกหาบ
ใช่
บอกว่า
เราจะไปต่อกันที่ไหนดีคะภาค2
พี่เจนิ่งเลย
มีพระอาทิตย์ก็ใกล้จะตกดินแล้ว
เหนื่อยจริงเลย
เยี่ยมไรเบยพระอาทิตย์อยู่ไหนนะ
หลุดเฟรม พระอาทิตย์อยู่ฝั่งนู้นแต่ว่าเราก็จะเกาะติด
นู่นนู่นนู่นตรงนู้นเราก็จะเกาะหัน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 
ถ้าเรา ก็จะหันหันหันแล้วเราก็จะขยื่นไปด้วยโอ้แต่ละหน้าเราจะมืด
แล้วเราก็จะมืดแต่เราจะเห็นพระอาทิตย์กัน
ที่
โอ้ยสวยงาม
โอ้เห็นเงาหัวพี่โด
เราจะเห็นเราไหม
อยู่แบบ
ถ่ายรูปไหม
ไม่แน่ใจ
เห็นเงาสิงโตไหม
หรือจะเป็นวิดีโอ
เป็นวิดีโอค่ะอันนี้
ดู ก่อนที่แสงจะหมดเราถ่ายรูปรวมกันเถอะ
โอเคเอาอย่าง
เอย
เห็นเงาสิงโตไหม
ตากำลังเมามันกับ
ตากำลังฉบจับฉบจับฉบจับอยู่
รัวไม่ยั้งเลย
<laughs> อ่ะถ่ายเซลฟี่ก่อนนะ
มีขี้วัวด้วย